ตรงนี้ก็ เป็นประภาคารนะ
สวัสดีทุกคน ดูข้างหน้าครับแม่ นั่งเรือครับ มีกระเช้าวิ่งผ่านด้วยครับนะ ร้านกาแฟบางปะอิน มีวัดตรงนี้นะครับ วัดนี้ไม่มีถนนเข้านะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยที่ห้อยอยู่เนี่ย
กระเช้า
นะฮะ
กระเช้า
เอามากลางคืนได้ไหมเนี่ยกะเช้าอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กลางคืนมาไม่ได้ดิ
ที่ให้อาหารปลาครับโอ้ปลาสีชมพูเลยครับ มีกระเช้า
อันนี้กะเช้าใช่ไหม
วันนี้วันเสาร์นะครับคนเยอะหน่อยครับ
นักท่องเที่ยวเยอะเลย
นักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ เราก็ดูไปนะครับ นี่วัดนิเวศครับวัดนิเวศ วัดวิเวก
ตั้งแต่สมัยของร.5
นี่ที่จอดรถอยู่ฝั่งโน้นครับ ข้างพระราชวังบางปะอิน
วัดไม่เล่าเดินเที่ยว นะ วัดไม่เล่าเดินเที่ยวเสียกลับไปเท้าไม่ได้
ไม่แล้วครับ
นี่ครับชมไปเรื่อยครับ ขวามือเป็น พระราชวังบางปะอิน ใคร อยากนั่งเรือก็มีเรือให้เช่านะครับ ดูเรือเราครับ นี่ครับทีมงานผมมาครับ 4-5 คน โดยลุงครับลุงเขาไม่เก็บค่าโดยสารเราครับลุงเขาให้เรามาทัศนศึกษา
วังนะฮะ วังนะครับ
ขวามือนี้ครับพระราชวังครับ
ทางด้านนี้จะเป็นราชวังเก่าครับ ตั้งแต่สมัยไหนครับร.5ใช่ไหมครับ ราชวังครับต้องเข้าประตูเข้าประตู นี่ทหารคุมอยู่อ่ะ เป็นราชวังเก่า
เข้าไปไม่ได้ครับทหารคุมอยู่ครับทุกๆ100 เมตรเลยครับ วัด นิเวศธรรมประวัติอยุธยาบ้านเลน วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาแค่นี้แหละครับ
โอ้ยกลับแล้วนะ เดี๋ยวมีคนมา
ตอนนี้ ลุงเขาจะพาเรากลับแล้วครับ
ส่วนนี้ก็เป็นกระเช้าไว้ข้ามทางฝั่งของวัดนิเวศครับ
กระเช้าเก่ากระเช้าเก่า
ฝั่งนี้ไป ฝั่งนี้ข้ามนี้
นู่นนะครับใครจะให้อาหารปลาใต้ร่มไม้เลย กระเช้ากำลังวิ่งผ่านอยู่พอดีเลยครับ เราก็เดินทางกลับแล้ว คุณมีความรู้สึกยังไงครับ
ผมรู้สึกดีมากเลยวิวดีบรรยากาศดีลมเย็นมากเลย
ครับ
ครับนั่งเรืออย่างเงี้ยผมชอบมาก
ชอบมากครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะซื้อเรือให้คุณเอง
ขอเป็นเรือดำน้ำนะครับ
ครับผมเดี๋ยวไปขอให้ประยุทธ์ซื้อให้ พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
สิ่งเย็นครับ
ลมเย็นครับ ครับครับ เมธีคุณมีความรู้สึกยังไงครับ
โอ้ดีมากครับลมเย็นครับ
ลมเย็นครับตอนนี้ลุงเรากำลังซิ่งครับ
นิ่งมากเลยโอ้โหดูดิ โอ้ยเย็นเจี๊ยบ
ซิ่งครับ
โอ้นี่เหรอให้รูปเดี่ยวดิให้ถ่ายรูปหมู่ดิ รูปหมู่ในดังวิดีโออ่ะ
ฮะ มาดิ นั่นนะครับ เรือคนรถครับเรือข้ามฟาก อยุธยา ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นท่าน้ำแล้วครับ ร้านกาแฟที่เรานั่งกินเมื่อกี้
เอาแล้ววันนี้ไม่ได้ทำงานกันเหรอ พักเบรกครับพักเที่ยงครับ
เรือข้ามฟากเรือข้ามฟาก
พรุ่งนี้หยุดแล้ว
เรือข้ามฟาก
แล้วเวลานั้นก็มาหาลุงทางอันนี้นั่งเที่ยวสองวัน
ท่าน้
วิ่งไปในวังดีกว่า
ำคอฟฟี่เฮาส์
เนี่ยมีแต่บ้านวิ่งอะ
นี่ลุงก็พาเรามาจอด ที่จอดเรือแล้วครับ
เอ้ยร้อนเจ็บเชือกดิเจ็บเชือกดิ
ถึงแล้วครับ
คนข้ามมาต่อ
อย่าลืม
ครับผมขอบ
ครับคุณครับ
ครับ
เพกมาทางคลอง ถ้าคลองแล้วเขาจะไปไงอ่ะพี่ คลิปนี้
ถ้าวิ่งไปตรงนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะ
เราก็ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับ ลุงเขาไปรับผู้โดยสารต่อแล้วครับ ครับผู้โดยสารเขาเยอะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Junton Channel ด้วยนะครับ ครับ กลับแล้วครับ สวัสดีครับ